ค่ะ มื้อนี้ก็ป้ายุก็ได้คุยกับน้องสาวได้ยินข่าวดีค่ะ อืมค่ะก็มี เอฟ ซี หลายคนเพิ่นว่าโอ้ป้ายุจะแม่นเอ่อชีวิตจะแม่นสบายนอนเนาะค่ะแล้วก็มี เอฟ ซี ถามป้ายุมานานแล้วค่ะว่าอันคนเยอรมันนี่ขี้ถี่ขี้เหนียวบ่สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนค่ะมื้อนี้ป้ายุไปซื้อของมาค่ะก็ได้ของมาแน่นิดหน่อยเพราะว่า ไปซื้อแนวรีดผมค่ะที่นี่ พอดี <laughs> เครื่องเก่าเสียเนาะค่ะป้ายุก็เลยต้องต้องได้ไปซื้อ มาใหม่ค่ะนี่ ไปซื้อมาเพราะว่าป้ายุก็อันเป็นคนผมฟูนะคะเป็นคนผมหยักโศกเดี๋ยวที่นี่เวลาสระผมนี่บางครั้งก็ต้อง <laughs> ก็บางครั้งก็จะรีดผมเนาะค่ะรีดให้มันเรียบนะมันจังดูอ่า ดูดีแน่เนาะค่ะเนาะคันบ่รีดนี่ผมจะฟูหัวจะฟู <laughs> พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิเห็นหลายๆคลิปอยู่เนาะค่ะบางครั้งป้ายุนี่ผมฟูนะผมแบบคือบ่ <laughs> ได้สระได้หยังนะค่ะถ้าบ่รีดเนาะค่ะเนาะถ้าบ่รีดหรือบ่ใส่น้ำยาสเปรย์ฉีดน่ะนะ อืมผมก็สิบ่ตรงเลยเป็นคนผมฟูผมอยากโศกเนาะค่ะ นี่ก็เลยเลยไปซื้อมาเนาะค่ะนี่ซื้อมา เบิ่ง เป็นตาใช้ดีอยู่ค่ะนี่จับถนัดมือดีเนาะค่ะเนาะเหมาะ เครื่องบ่ใหญ่บ่น้อยค่ะพอดีพอดีเลย ค่ะ ยี่ห้อดีนำค่ะยี่ห้อของเยอรมันค่ะนี่ ป้ายุซื้อมาในราคาเก้าร้อยบาทค่ะคิดเป็นเงินบาทบาทเฮาค่ะ เก้าร้อยบาท ได้หมักองุ่นมาแน่นะ นี่ชีสเนาะค่ะอันนี้จะเป็นชีสค่ะนี่ ชีสเอ่อ ชีสซื้อมากินกับหมักองุ่นค่ะค่ะมันจะเข้ากันดีดีมันจะอร่อยนะคะเนาะ <laughs> เค็มๆมันๆค่ะแล้วก็ได้ค่ะได้กาแฟมาสองห่อค่ะ อันนี้จะเป็นกาแฟสดกาแฟเม็ดค่ะเพราะว่าป้ายุมีเครื่องไอ้บดกาแฟเนาะค่ะเดี๋ยว บ้านป้ายุนี่จะกินอ่ากาแฟสดค่ะเพราะว่ามันจะ หอมกลมกล่อมค่ะ หอมแล้วก็อร่อยกลมกล่อมค่ะ เพราะว่ากาแฟ กาแฟผงนะเวลามาชงใส่น้ำร้อนนี่ป้ายุว่ามันบ่อร่อยนะคะกินแต่กาแฟสดจนชินเลยค่ะตอนนี้เนาะ แล้วก็ชอบดื่มคาปูชิโน่จังซี่นะคะ เดี๋ยวป้ายุแกะใส่กล่องค่ะ น้องสาว น้องสาวส่งข่าวดีเนาะค่ะเนาะป้ายุได้ ป้ายุได้เฮ็ดคลิปไปว่าป้ายุไปเอ่อ ไอ้ทำธุรกิจอีหยังอยู่เมืองไทยนะคะพอดี ป้ายุก็ได้คุยกับน้องสาวได้ยินข่าวดีค่ะ อืมข่าวดีก็เออดีใจนำน้องๆเนาะค่ะได้สั่งไก่มาที่ป้ายุเฮ็ดคลิปไปเนาะค่ะว่าไปเฮ็ดธุรกิจอีหยังอยู่ทางเมืองไทยเนาะค่ะเนาะก็เฮ็ดฟาร์มไก่กันเนาะค่ะเอ่อก็เฮ็ดเศรษฐกิจแบบพอเพียงที่นี่น้องน้องเขาเจ้าก็ปลูกพืชผักทุกอย่างกินที่กินได้เนาะค่ะ ปลูกแล้วก็ ปลูกเหลือกินก็ขายค่ะพอได้มีรายได้เข้ามาน้องก็ว่าเออโอเคอยู่ถือว่าดีอยู่ค่ะเพราะว่าไอ้ก็ได้ขายทุกมื้อมื้อละ สองสามร้อย มื้อละสามร้อย ห้าร้อยจังซี้นะคะแล้วแต่มื้อ มื้อน้อยมื้อหลายเพราะว่า อ่าน้องเขยก็เฮ็ดคนเดียวผลิตก็บ่ทันจังซี้นะคะเพราะว่าน้องสาวป้ายุก็ต้องมาอ่าดูแลลูกให้ป้ายุเนาะค่ะเนาะก็เลยแบ่ง แบ่งกันเฮ็ดคนละหน้าที่ที่นี่เฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงนี่ส่วนมากก็มีแต่น้องเขยเฮ็ดน้องเขยเฮ็ดผู้เดียวก็เลย ผลิตป้ายุก็เลยว่าผลิตได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นถ้าอ่าเฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะก็เลย อยากลงไก่ป้ายุก็เลยโอโอเคก็เป็นทุนให้ทางนี้เนาะค่ะก็ได้ลงไก่ไปเนาะค่ะไก่นั่นก็ได้เอามาส่ง <laughs> เขาเจ้าก็เอามาส่งมื้อนี้ <laughs> ค่ะก็ถือว่าก็รอรอเบิ่งว่าอีกโดนปานใดเนาะค่ะว่าไก่จั่งสิไข่นั่นแต่ว่าก็ได้สั่งไก่แม่ขาวเออแม่สาวมาเนาะค่ะไก่ ก็เพิ่นมาส่งเพิ่นก็ว่าไอ้เลี้ยงอยู่ประมาณประมาณเดือนหรือเดือนกว่านี่เขาก็จะไข่เนาะค่ะอืมนี่แหละค่ะป้ายุก็ ชอบชีวิตแบบพอเพียงอะอยู่เมืองนอกป้ายุก็ใช้ชีวิตแบบพอเพียงเด้มันมีความสุขดีชีวิตแบบพอเพียงเฮาบ่ต้อง เฮาบ่ต้องไปวิ่งนำไผอย่าไปวิ่งนำไผเด้อค่ะ <laughs> เฮาก็คือแบบที่ว่าเฮา ชีวิตเฮาอยากให้มีความสุขเฮาต้องยอมรับความเป็นจริงค่ะยอมรับความเป็นจริงแล้วก็ ใช้ชีวิตอย่าประมาทค่ะเนาะ ค่ะก็มี เอฟ ซี หลายคนเพิ่นว่าโอ้ป้ายุจะแม่นเอ่อชีวิตจะแม่นสบายเนาะนะคะ ก่อนที่ป้ายุจะมาถึงมื้อนี้เนาะค่ะป้ายุก็ลำบากมากคือกันล่ะ แต่สมัยป้ายุอยู่บ้านนี่ป้ายุทุกข์อีหลีเด้ค่ะทุกข์ยากอีหลีจนบ่มีข้าวสิกินพุ่นเด้เป็นพี่สาวหมู่แล้วที่นี่ต้องหาเลี้ยงน้องเนาะค่ะไปทำงานอายุหาอายุสิบห้าปีไปทำงานกรุงเทพเงินก็บ่ได้ใช้แต่ละเดือนต้องส่งส่งทางบ้านส่งอ่าให้พ่อให้แม่เลี้ยงน้องอีกเนาะค่ะสองคนเนาะชีวิต อ่ามีความรับผิดชอบมามาแต่น้อยอืมมาแต่น้อยทำงานซอยพ่อแม่ตั้งแต่อายุสิบสามปีออกโรงเรียนก็ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาซอยพ่อซอยแม่เนาะค่ะเนาะแล้วก็ไปทำงานกรุงเทพทำงานกรุงเทพก็ ส่งเลี้ยงทางบ้านเงินก็ส่งแต่ทางครอบครัว เป็นคนฮักครอบครัวค่ะป้ายุเป็นคนที่ฮักครอบครัวมากๆเลยค่ะเนาะเออขอให้คนในครอบครัวเฮามีกินอิ่มกินเต็มนะเฮาก็มีความสุขเนาะค่ะเนาะนี่นี่มา ก็ได้ตัดสินใจมาเมืองนอกเนาะค่ะ ป้ายุก็โชคดีแน่เนาะค่ะเนาะมาอยู่กับพ่อใหญ่ผู้แรกนั่นก็เพิ่นก็จะเป็นคนมีฐานะแน่เพิ่นมีทุกอย่างเพิ่นสร้างทุกอย่างไว้แล้วเพิ่นเพราะว่าฝรั่งนี่เขาเจ้าจะเป็นคนวางแผนชีวิตดีดีเดะค่ะอ่าตอนยังหนุ่มยังแน่นนี่เขาเจ้าจะทำงานทำงานกอบโกยแล้วก็แล้วก็อ่าประหยัดกินประหยัดใช้แล้วก็จะวางแผนอนาคตข้างหน้าเฮ็ดจั่งใดนะพ่อใหญ่ผู้แรกป้ายุนี่เพิ่นก็วางแผนอนาคตเพิ่นก็ปลูกบ้านเพิ่นก็ปลูกตั้งแต่บ่ทันได้แต่งงานเลยค่ะเพิ่นปลูกตั้งแต่อายุยี่สิบเจ็ดปีเพิ่นเว้าสู่ป้ายุฟังเนาะเออเพิ่นวางแผนชีวิตเพิ่นดีดีค่ะเอ่อปลูกบ้านอายุยี่สิบเจ็ดปีสร้างบ้านแล้วเพิ่นก็บ่มาอยู่เดะเพิ่นก็ไปอยู่บ้านนำแม่บ้านนี่ก็ให้คนเช่าค่ะเป็นเอ่อคนวางแผนชีวิตไว้ดีอีหลีค่ะวางแผนชีวิตไว้ให้ฮอดป้ายุก่อนเพิ่นสิเสียเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สั่งไว้ทุกอย่างเพิ่นวางแผนไว้ให้เฮาหมดเพิ่นเพิ่นเป็นห่วงนะเพราะว่าป้ายุอยู่นี่ป้ายุก็บ่มีลูกนำกันก็บ่มีบ่มีพี่มีน้องเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ย้านเฮาลำบากเพิ่นก็อยากให้ป้ายุอยู่นี่เดะเพิ่นก็เพิ่นก็บอกว่าถ้าอยู่นี่ได้ก็อยู่น่ะนะอืมเพราะว่ากลับเมืองไทยเฮานั่นก็มันก็บ่มีสวัสดิการอิหยังอ่าดีคืออยู่เมืองนอกเพิ่นเป็นห่วงเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ว่าถ้าเฒ่ามานั่นเฮาก็ต้องไปหาหมงหาหมอจั่งซี้น่ะนะเพิ่นก็เป็นห่วงเพิ่นก็เลยอ่าอยากให้ป้ายุอยู่นี่เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยทำทุกอย่างไว้ให้เลยเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ได้เฮ็ดพินัยกรรมอืมพินัยกรรมเพิ่นก็มอบบ้านให้ให้เนาะค่ะเนาะคือแบบที่ว่าอ่าอยู่โตะคันเฮาบ่คันป้ายุบ่มีแฟนใหม่จั่งซี้นะป้ายุก็อยู่ได้เนาะค่ะก็พออยู่พอกินน่ะนะค่ะก็บ่อ่าก็คือบ่ได้ร่ำได้รวยเดะค่ะอยู่เมืองนอกบ่ร่ำบ่รวยเดะค่ะเอ่อส่ำนี้เนาะค่ะเนาะถ้าแม่นอยู่บ้านเฮานี่ก็สิจะจะว่าร่ำว่ารวยอยู่จะว่าเป็นเศรษฐีพู้นล่ะค่ะเพราะว่าเงินเอ่อยูโรกับเงินบาทมันก็ต่างกันเนาะค่ะเนาะก็ไปแลกมันก็ได้หลายจั่งซี้น่ะนะแต่ว่าถ้าอยู่เมืองนอกก็บ่แม่นร่ำแม่นรวยฐานะปานกลางเนาะค่ะอยู่เมืองนอกนี่ส่วนมากจะฐานะปานกลางนี่เยอะค่ะนี่ป้ายุก็มาเจอลุงจอดอืมคนปัจจุบันเนาะค่ะเนาะก็ถือว่าโชคดีค่ะลุงนี่เพิ่นก็เป็นคนขยันเป็นคนใจดีเป็นคนเอ่อเข้าใจง่ายแล้วก็เป็นคนมีน้ำใจจิตใจเผื่อแผ่เผื่อแผ่ถึงเอ่อน้องนุ่งป้าอยู่ทางบ้านเด้ค่ะลุงเนาะค่ะเนาะแล้วเป็นบ้านเฮาก็สิว่าบ่แม่นคนขี้ถี่ขี้เหนียวนะคะเนาะมี เอฟ ซี ถามป้าอยู่อยู่เด้ว่าคนเยอรมันนี่อันขี้ถี่ขี้เหนียวบ่นะอันนี้มันป้าอยู่ก็ว่ามันก็แล้วแต่คนเนาะค่ะเนาะทุกประเทศมันก็สิมีคนขี้ถี่ขี้เหนียวคือกันหมดนั่นล่ะค่ะคนร่ำคนรวยคนยากคนจนมีหมดค่ะบ่แม่นว่าแต่มีแต่เยอรมันดอกค่ะ ค่ะ หรืออาจจะเขาเจ้าก็อาจจะมีเหตุมีผลเนาะค่ะแบบเพราะว่าค่าครองชีพอยู่เมืองนอกนี่แพงมากๆเลยเดะค่ะแพงอีหลี มันก็บางทีเพิ่นก็สิใช้จ่ายแบบ ระมัดระวังอะนะเพราะว่าอยู่เมืองนอกนี่ ต้องเอ่อพึ่งตัวเองทุกอย่างเนาะค่ะค่าใช้จ่ายอิหยังเราก็ต้องพึ่งตัวเอง เพราะว่าคันบ่มีเราก็จะไปพึ่ง บ่มีการหยิบยืมกันเนาะค่ะถ้ายืมก็คือยืมธนาคารอยู่เมืองนอกเนาะค่ะเขาเจ้าก็ต้อง กินใช้ประหยัดเดะค่ะอืมต้องต้องมีมีฝากมีเก็บเนาะค่ะไว้ฉุกเฉินไว้ใช้ข้างหน้าจั่งซี้นะคะเพราะว่า เราจะไปหยิบยืมกันมันก็บ่ได้เนาะค่ะเพราะว่าอยู่เมืองนอกมันต้องเอ่อทุกคนต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเองเนาะค่ะเนาะ ก็มี เอฟ ซี เพิ่นถามป้ายุมานานแล้วล่ะค่ะ <laughs> ค่ะ แล้วก็มี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาว่าโอ้ป้ายุมาอยู่เมืองนอกเอ่อนานแล้วนี่ ภาษาลาวภาษาอีสานยังเป๊ะอยู่เนาะว่าซั่น ค่ะป้ายุมาอยู่เมืองนอกนี่ยี่สิบกว่าปีนี่เว้าแต่อีสานลาวมีหมู่ก็มีหมู่อีสาน <laughs> บ่มีหมู่ไทยก็เลยเว้าแต่ลาวอีสานมี เอฟ ซี เพิ่นอยากให้เว้าไทยอยู่เดะเพิ่นฟังอีสานบ่ออกเนาะค่ะเนาะ ป้ายุก็ ก็เคยหัดเว้าอยู่ กว่าสิได้แต่ละคำนะคะมันเกิดเป็นการน่าเบื่อน่าบ่น่าฟังนะคะก็ตกมาลาวอีสานคือเก่าเนาะค่ะเนาะโอ๊ยป้ายุก็ขอโทษ เอฟ ซี หลายๆเด้อค่ะที่ เอฟ ซี ที่อั่นฟัง อั่นอีสานบ่ออกเนาะค่ะเนาะป้ายุก็ ฝึกเว้าแต่ว่ามันมันมันไปบ่ได้เจอกันคลิปหน้าค่ะป้ายุขอบคุณพี่น้อง
ไปแล้วค่ะ
เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อค่ะที่เขามาให้กำลังใจที่เขามาติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เด้อค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย